ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเอ่อ Honda Transalp เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ลองเอ่อขับขี่นะครับ ระยะทางก็น่าจะประมาณเอ่อเกือบเกือบพันโลนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับจากที่ได้ลองขับขี่รุ่นนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าโปรโมชั่นค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของส่วนลดแล้วก็ของแถมนะครับ ก็เลยอยากจะทำรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในรถรุ่นนี้นะครับ ว่ามีความน่าสนใจในส่วนไหนบ้างนะครับเอ่อโดยสเปคนะครับก็น่าจะน่าจะทราบกันหมดแล้วเนาะก็คิดว่าไม่คงไม่ลงรายละเอียดอะไร เราจะมาคุยกันที่การขับขี่นะครับ ก็จากที่เคยได้ยินรีวิวมานะครับ ก็บอกว่าขับขี่ง่ายก็อันนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าขับขี่ได้สะดวกแล้วก็ปรับตัวได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยขับรุ่นใหญ่นะครับ อาจจะขยับ ซีซี ถือว่าขับขับได้ง่ายครับเอ่อเบาะนั่งดีครับ ค่อนข้างนิ่มกระชับ แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าฟองน้ำมันจะฟูๆหน่อย <laughs> อาจจะเพราะเอ่อเราขี่รถเบาะเล็กๆมาก่อนนะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมันฟูนิดนึง คนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ขาอย่างตัวผมเองนะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่าเอ่อเท้าประมาณปลายเท้าครับ ยังพอเขย่งได้ ถือว่าไม่ไม่ไม่ลำบากมากนะครับ การเข็นเข้าออกทำได้สะดวกครับ รถหนักแต่ว่ายังยังพอเข็นได้ ไม่ไม่ไม่ถือว่าลำบากมากนะครับ เข็นเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยครับ <coughs> ส่วนอื่นๆของการขับขี่ก็โดยรวมถือว่าดีครับ อัตราการเร่งเร่งแซงนะครับ โดยเฉพาะการขี่ขึ้นเขา แล้วจำเป็นต้องแซงหลายๆคัน สามารถเกียร์ห้าเกียร์หกได้เลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องลดเกียร์ไปได้ต่อเนื่องเลยเอ่ออย่างอื่นก็โดยรวมผมว่าดีนะครับ ถือว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้เนาะถือว่าราคาไม่แรงครับ แล้วก็ออปชันที่ให้ก็ถือว่าครบนะครับสำหรับการขี่ใช้งานทั่วไปเดินทางนะครับ อาจจะลุยบ้างนิดหน่อยนะครับเอ่อเรื่องความสูงของท้องรถนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่เอาไปลุยหนักนะครับ มันมันพอนะครับ ที่เคยดูในคลิปต่างประเทศรีวิวก็ไปลุยโหดๆก็ถือว่าใช้ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ skill ของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่คิดว่าถ้าขี่ปกติ เราใส่กันแข้งข้างล่างไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถือว่าขี่ปกติแล้วก็ลุยนิดหน่อยนี่ไม่ไม่มีผลนะครับ เอ่อ มาดูกันที่ ข้อดีที่ชอบเนาะ เอ่อ อย่างที่บอกก็คือขับง่ายนั่งสบาย แล้วก็ เอ่อ ปรับตัวเข้ากับรถไม่ ไม่ ไม่ยากครับ ขี่ค่อนข้างง่าย เอ่อ ในส่วนต่อไปก็คือ เอ่อ การกินน้ำมันในคลาส เจ็ดร้อยห้าสิบ ผมมองว่า ก็ กลางๆครับ ไม่ถือว่าดีหรือว่าแย่ เฉลี่ยกลมๆเลยนะครับ ขึ้นเขาแล้วก็ใช้ความเร็วบ้างนะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โลลิตร คำนวณจาก เอ่อ ทริปมิเตอร์เนาะ แล้วก็ส่วนของใช้งานจริงก็ไม่หนีไปกัน ไม่ ไม่หนีไปจากนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ รับได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าราคาน้ำมันประมาณนี้ สำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวผมว่าก็ไม่ ไม่น่าเกลียด เพราะว่ารถคลาสนี้ก็ ก็ต้อง ประมาณนี้อยู่แล้วครับ ไม่ถือว่าเยอะ เอ่อ การขับขี่นะครับ เอ่อ ถือว่า ดีนะครับ ไอความร้อนของเครื่องนะครับ ก็มันก็มีนะ แต่ว่ามันจะไม่โดนต้นขา มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะ ลงไปทางหน้าแข้งซะมากกว่า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใส่รองเท้าบูทเงี้ย ก็ไม่มีผลอะไรครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเนาะ มันจะลามมาถึงหัวเข่าแล้วก็น่อง อ่า หัวเข่าแล้วก็ต้นขานะครับ แต่รุ่นนี้นี่มันจะลงไปด้านล่างซะมากกว่า ก็ถือว่าโอเค เอ่อ ส่วนชิวหน้าครับ ชิวหน้า เอ่อ เคยดูหลายรีวิวนะ ก็แจ้งว่ามันตัดลมค่อนข้างดี แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันก็กลางๆนะครับ หมายถึงว่า เอ่อ ไม่ใส่หมวก สมมุติขี่ไม่ใส่หมวกนี่ก็ ก็ผมยุ่งอะ่ะ คือมันก็มีครับ ถือว่าก็ไม่ ไม่ถือว่าตัดเยอะนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ แต่ถามว่าตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ ก็คิดว่าไม่ เพราะว่า ด้วยความสูงของชิวประมาณนี้นะ แล้วมันก็ออกแบบมากึ่งๆ มันก็ คงจะสูงมากไม่ได้ มันจะเข้ามาเยอะก็คือในส่วนของลำตัวแล้วก็แขนนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่า ผมให้กลางๆแล้วกันชิว ก็คิดว่ามัน มันไม่แบบ แบบ รู้สึก ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลย ลมก็ยังโดนแถวๆหน้าผากอยู่ เอ่อ ในส่วนต่อไปนะครับ ที่รู้สึกขัดๆก็คือเกี่ยวกับ ตัวแป้น ในการเลือกโหมดนะครับ ก็กดสับสนอยู่หลายรอบนะครับ ผมว่าเขา ออกแบบมามันขัดๆนะครับ อันนี้ต้องดู <laughs> ดูคู่มือในการทำใน YouTube นะ พอสมควร เพราะว่า โหมดมันค่อนข้างงง แต่ แต่คิดว่า ปรับตัวสักระยะหนึ่งน่าจะใช้ได้ แล้วก็ตำแหน่งไฟ ไฟผ่า ไฟ ไฟขอทางอะเนาะ มันควรจะอยู่ด้านหน้านะครับ หลายครั้งจะพยายามใช้ แต่ว่ามันก็ขัดกับนิ้วมือเรา ซึ่งมันต้องยกนิ้วขึ้น อันนี้ผมว่าก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะ ที่ มันอาจจะต้องปรับตัวหรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบที่เคย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านหน้าบริเวณด้านหน้าเนาะ เอ่อ เบาะนั่งสบายครับอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ เกียร์เข้าง่ายครับ แต่ว่ามันรู้สึกเสียงมันดังหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ถือว่าเข้าปกติ คันนี้นะครับก็อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกแปลกๆก็คือหน้ามันจะส่ายครับ ถ้าลองลองปล่อยมือเนี่ยจะแบบ ส่ายค่อนข้างเยอะ เออไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาที่ลูกปืนหรือว่าดิสอาจจะงอ หรือว่าโช้คมีปัญหานะ เพราะว่า คันนี้ก็เป็นเป็นรถเช่านะครับ ถ้าถ้าปล่อยมือนี้จะเห็นชัดเลยว่า เอ่อแฮนด์สั่นส่าย ค่อนข้างแรงมาก แต่แต่ก็ขี่ถ้าสองมือนี้ก็ปกติครับ ความเร็วนี่ทำได้ต่อเนื่องครับ ก็คือ ระยะ ร้อยไปร้อยสามร้อยสี่นี่คือ แป๊บเดียวไม่มีปัญหาเร่งแซงง่าย ส่วนอื่นๆ เอ่อมาที่หน้าจอครับ หน้าจอก็ ใช้งานได้ดีนะครับ จอภาพชัดเจน เห็นชัดแล้วก็สีสัน เอ่อให้ความชัดเจนดีครับ แต่มันก็จะติดเรื่องเรื่องโหมดนะครับ โดยส่วนตัวผมว่าพวก Trip A Trip A Consumption Trip B Trip B Consumption อะไรพวกนี้มันมันเยอะไป โดยส่วนตัวนะครับ มันมันก็ดีแต่ว่า หนึ่งคือด้วยตัวหนังสือที่มันเล็กแล้วก็ เรา ไม่น่าจะใช้อะไรกับมันบ่อยมากครับ แล้วที่ ที่คิดว่าควรจะมีก็คืออย่างตัว วัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ ไม่มีแต่ว่าไปมีวัดอุณหภูมิน้ำเครื่องยนต์ ซึ่งซึ่งมันก็ดีนะครับ ก็คือจะได้ทราบว่า ระบบหล่อเย็นเรามีปัญหาไหมแต่ ควรจะมีสักตัวหนึ่งที่มุมด้านซ้ายก็ได้ครับ เป็นตัวบอกอุณหภูมิของ ภายนอกนะครับ ผมว่ารถส่วนใหญ่ระดับนี้เนาะก็จะมีครบแต่ว่า มันไปมีเยอะบางอย่าง แต่ว่าไอ้ที่ควรจะมีก็ขาดไป ก็เลยคิดว่าถ้าเพิ่มตรงนี้มาก็น่าจะดี เอ่ออีกดีพอสมควรนะครับ หมายถึงว่าเราจะได้รู้ บรรยากาศภายนอกด้วยเนาะแต่ว่าเทมป์ ของอุณหภูมิของเครื่องที่มีเนี่ยผมว่าก็ก็ดีแล้วนะครับ เอ่อคันเร่งเบรกเบรกถือว่าทำได้ดีครับ เอ บี เอส ทำงานดีมาก แล้วก็ เอ่อเบรกหน้าหลังเอาอยู่ครับ ที่ความเร็วปกติ แล้วก็ลองทดสอบตอนเอ่อ ทางลูกรังแล้วก็เบรกก็ เอ บี เอส ก็ช่วยได้หลายครั้ง ถือว่า ถือว่าผ่านนะครับ ในส่วนของเบรกหน้าแล้วก็หลัง เอ่อมาในส่วนของกระจก เอ่อเห็นชัดเจนดีครับ ปรับนิดหน่อย มุมแคบมุมกว้าง เอ่อทำได้ดี ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอ่อ เสียงท่อนะครับ ก็ ถ้าคนชอบสไตล์ดุๆ มันจะเพราะตอนติดเครื่องรอบเดินเบา แต่พอขี่ไปด้วยความเร็วเนี่ยมันจะเงียบมาก อาจจะเป็นเพราะโดยกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมว่ามันเงียบ เงียบแบบรู้สึกเหมือน เหมือนรถดับในบางครั้งอะเนาะ มันเงียบจริงๆ แต่ช่วงรอติดไฟแดงหรือว่าตอนจะออกตัวเนี่ยเสียงรถก็ ก็ถือว่าเพราะนะครับ แต่ถ้าใครชอบสไตล์ดุดันเนี่ยผมว่าอาจจะต้องไปทำท่อหรือว่าเปลี่ยนท่อนะ ก็เสียงอาจจะเพราะขึ้น ถ้าคนชอบแบบสไตล์เสียงเพราะๆหน่อย เอ่อ โดยรวมอย่างอื่นก็ถ้าเทียบกับราคาตอนนี้ผมว่าก็ ก็คือถือว่าคุ้มนะครับกับรถ เอ่อ คลาสกลางแล้วก็ เอ่อ ด้วยแบรนด์ Honda เนาะ เรื่องศูนย์บริการอะไหล่ แต่ว่าอะไหล่เคยคุยกับเซลล์นะครับ ก็เขาก็แจ้งว่าเนื่องจากว่ามันเป็นรถนำเข้าเนาะจากญี่ปุ่น ดังนั้นอะไหล่ spare part เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสั่งจากญี่ปุ่นในบางตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าบางตัวหรือเปล่า แต่เพราะว่ามันนำเข้ามาเนาะ ดังนั้นเวลา เอ่อ เสียหายอะไรเงี้ยอาจจะต้องรอ spare part ระดับหนึ่ง แต่ด้วยแบรนด์ Honda ผมมองว่าน่าจะไม่นานครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนาะ เพราะว่า เอ่อ หนึ่งคือจำนวนผู้ใช้แล้วก็ด้วยตัวแบรนด์นะครับ คิดว่าไม่นาน แต่ว่าถ้าจะเทียบกับ เอ็น เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ที่ผลิตในไทยอ่ะ คิดว่าก็ต้องรอนานหน่อย เอ่อ ช่วงล่างเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับ ก็คือเวลาตกหลุมที่ความเร็วสักเกินร้อยเนี่ย มันจะ มันจะ มันจะไม่แน่นนะครับ มันจะย้วยทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือกับว่าควบคุมไม่ได้เนาะ แต่รู้สึกว่ามันจะ มันจะ มันจะไม่หนึบอะ อย่างที่เคยได้ยินมานะ มันก็จริงนะ ผมว่าทั้งหน้าแล้วก็หลังมันจะไม่นิ่ง ก็อาจจะต้องมาอัปเกรดในส่วนของโช้คเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครต้องการ performance แล้วก็ความเร็วสูง ก็คิดว่าโช้คเดิมได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าคน เอ่อ ชอบขี่รถแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะไม่เหมาะ อาจจะต้องปรับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ เอ็น เอ็กซ์ ส่วนของไฟหน้าผมไม่ได้ทดสอบนะครับ ไม่ได้ขี่กลางคืน แต่คิดว่าถ้าสายนี้ก็จะ เพิ่มสปอตไลท์อะไรอยู่แล้ว แต่ แต่คิดว่าด้วยไฟระดับนี้ คิดว่าไม่น่าจะสว่าง ดูจากขนาดซึ่งค่อนข้างเล็กนะเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะติดสปอตไลท์เพิ่มสำหรับคนที่ เอ่อ ต้องการความชัดเจนนะครับ ก็ เป็น อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ budget ที่ไม่แรงเกินกับสิ่งที่ได้นะครับ ก็ตามสไตล์ Honda ไม่ ไม่โดดเด่นไปทุกจุด แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ก็สมกับราคา แล้วก็ อุ่นใจได้เรื่องศูนย์บริการแล้วก็อะไหล่นะครับ ซึ่ง ก็มีความเป็น Honda อย่างที่เราทราบๆกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอ่อตัวรถวางใจได้ครับ ก็ คุณภาพการประกอบอะไรก็ถือว่าทำได้ดีครับ ก็ ประมาณนี้ครับ คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจเนาะเนื่องจากที่แจ้งไปก็คือ มีส่วนลดค่อนข้างเยอะสำหรับช่วงนี้แล้วก็ เอ่อเอาไว้ช่องใช้ท่องเที่ยว ใช้งานชีวิตประจำวันได้ไหม คิดว่าถ้าคนมีทักษะ ไม่มีปัญหาครับ รถเข็นเข้าเข็นออก ค่อนข้างสะดวกไม่หนักมาก เอ่อแล้วก็ ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ ถ้าเทียบกับคาร์ด ประมาณนี้ ในท้องตลาดนะครับ ในรุ่นๆไล่ๆกัน ก็ครับมีประมาณนี้ครับสำหรับการมาอัปเดตรีวิวแบบ คร่าวๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ก็มีโปรดีๆ หลายศูนย์นะครับ ซึ่งก็ เอ่อไปไปไปเช็คดูได้ครับ ก็ ที่เห็นเห็นมาก็ส่วนลด สามหมื่น แล้วก็ ประกันอะไรพวกนี้ พื้นฐาน ถือว่า เอ่อถ้าไม่ เอาไว้ใช้งานขี่ท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าผมว่าเหมาะเลยแหละ ขี่ไกลได้ไม่มีปัญหากินน้ำมันก็ แต่ถ้าเทียบกับ Tenere คิดว่าน่าจะประหยัดกว่า Tenere น่าจะประหยัดกว่าเพราะว่า แรงม้าน้อยกว่าเนาะแล้วก็ดูหลายๆรีวิวก็ Tenere จะยืนประมาณยี่สิบสามโลลิตรแล้วก็ คันนี้จะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนิดๆอันนี้ที่ความเร็วเฉลี่ยประมาณขี่เดินทางนะครับส่วนตัวผมไม่ได้ขี่รถเร็วก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งสำหรับคันนี้ถ้าขี่ระดับหนึ่งร้อยสามสิบแล้วโช้คมันออกย้วยๆเงี้ยก็รู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ถ้าขี่เดินทางไม่เกินนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ ข้อมูลในส่วนใดนี่ครับที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ อาจจะคอมเมนต์หรือว่า แจ้งได้นะครับอันนี้คือโดยที่ขี่มาระยะทางประมาณ ไปกลับนี้ก็สักประมาณเกือบพันโลนะครับ ก็โดยส่วนตัวขี่ ซี อาร์ เอฟ มาก่อนนะแล้วก็อยากจะลองข้ามมา เล่นรถใหญ่สำหรับเดินทางเพราะว่าอยากจะขี่แนวเดินทางมากกว่า ก็เลยลองเอาตัวนี้มาใช้งานดู ก็ เอ่อ ได้อย่างเสียอย่างครับ แรลลี่ก็ เอ่อ ไปได้หมด แต่ว่าเหนื่อยหน่อย คันนี้ก็ขี่วันวันหนึ่งระดับ ห้าร้อย โล ก็มันรู้สึกไม่ล้านะครับ การสั่นสะเทือนน้อยกว่า แล้วก็ การเร่งแซงอะไรเงี้ย เรา เราไม่ต้องลุ้นมาก ถือว่าไปได้แบบ ไม่ต้องกังวลเกียร์ห้าเกียร์หกก็แซงได้ แต่ถ้าเทียบกับแรลลี่เวลาขึ้นเนินขึ้นเขาเร่งแซงเรา เราต้องไล่เกียร์ช่วย ก็ตาม ซีซี แหละครับ รถก็คันนี้สองสูบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี กับ กับไม่ถึง สามร้อย ซีซี ก็ธรรมดา แต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองก็ แรลลี่ก็จะประหยัดกว่า พอสมควร ประมาณ ยี่สิบหก โลลิตร ถ้าขี่ความเร็วประมาณไล่ๆกันนะครับ แต่ว่า แรลลี่นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องแล้วล่ะ มันก็เกือบสุดแล้ว ดังนั้นการจะทำความเร็วอะไรเงี้ยก็ยากหน่อย เอ่อ เบาะ ก็ เมื่อยตูดเหมือนกันครับ ถ้าขี่เกินสักร้อยสองร้อยให้รถนั่นยังไงก็เมื่อย ธรรมดาครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ คิดว่า เอ่อ รีวิวสั้นๆนี้คงมีประโยชน์นะครับ ข้อมูลในส่วนใดไม่ถูกต้องผิดพลาดก็ขออภัยไปด้วยครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บางท่านอาจจะคิดต่างในมุมอื่นก็ ก็ อันนี้แล้วแต่ เอ่อ บุคคลนะครับ แล้วก็สไตล์การขับขี่ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ